เจนนี่อวดของขวัญจากแม่สามีทุ่มไม่อั้นเตรียมสิ่งนี้ไว้ให้หลาน อีกหนึ่งคู่รักที่เข้าวิวาห์แล้วและมีทายาทด้วยกันระหว่างเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กับสามียิวฉัตรมงคล โดยตอนนี้เจนนี่ก็กำลังตั้งครรภ์ได้ 5 เดือนแล้ว บอกเลยค่ะว่าเธอเป็นคุณแม่ที่ท้องอยู่แล้วไม่โทรมเลย แต่วันนี้เราจะพาไปส่องโมเมนต์สุดน่ารักระหว่างแม่สามีที่เอ็นดูหลานในท้องสุดๆ โดยทางด้านเจนนี่ได้โพสต์ภาพแชทไลน์ที่คุยกับคุณแม่สามี ที่ทางด้านคุณแม่สามีบอกว่า สวนยางยูจินเขาเปิดหน้าแล้ว เจนนี่ก็ตอบว่าไอยาเป็นหลานแม่ใจมันดีจริงๆ ทั้งนี้เจนนี่ก็เผยอีกว่า ล่าสุดแม่สามียกสวนยางให้หลานแล้วขอบคุณคุณย่าสิลูก บอกเลยค่ะว่าของขวัญชิ้นนี้ใหญ่โตปลื้มปริ่มแทนเจนนี่จริงๆ